มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้าน GardenCornerby1 ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะแปะ ลิงก์ตะกร้าไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการปลูกกุหลาบนะคะไม่ใช่ร้านของหนึ่งนะคะเป็นร้านใน Shopee นะคะก็สามารถไปเลือกดูเลือกช็อปกันได้นะคะหนึ่งจะแปะไว้ให้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าที่พูดถึงเนี่ยคือตัวไหนอะไรยังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการปลูกกุหลาบนะคะ ในกระถางให้สวยงามนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้า วงการนะคะสิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงนะคะก็คือว่ากุหลาบนะคะเป็นพืชที่ต้องการการดูแลแล้วก็การบำรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนอกจากการซื้อกุหลาบมาแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ๋ยยานะคะซึ่งค่อนข้างเยอะกว่าพืชพันธุ์ ชนิดอื่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ฝากไว้นิดนึงนะคะก่อน F นะคะให้คิดดีๆนะคะว่าไหวหรือเปล่าที่จะ รับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นหลังจากซื้อเขามานะคะ ถ้ามือใหม่นะหนึ่งแนะนำว่าให้อยู่ประมาณไม่เกิน20ต้นค่ะกำลังดีนะคะแต่ถ้าเกิดมีคนสวนทำให้หรือมีคนดูแลให้นะคะก็แล้วแต่เลยค่ะถ้ามีกำลังทรัพย์ก็จัดไปเลยจ้ะเต็มๆนะคะ เวลาเลือกซื้อกุหลาบนะคะก็อาจจะมีประมาณ2แบบนะคะโดยหลักๆแล้วนะคะก็คือเป็นแบบ ถุงมานะคะหรือเป็นแบบกระถางมาค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบถุงมานะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะทำการเปลี่ยนดินให้เขานะคะหลังจากรับมาแล้วประมาณ1อาทิตย์นะคะ แต่ถ้ามาแบบกระถางนะคะก็จะต้องเช็คดูว่า ดินที่อยู่ในกระถางนั้นเสื่อมสภาพหรือยังถ้าเสื่อมสภาพก็จะต้องทำการเปลี่ยนให้เขานะคะ แล้วดินที่ใช้ปลูกกุหลาบเนี่ยก็ไม่ใช่ดินทั่วๆไปนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าปลูกในกระถางเนี่ยจะใช้เป็นดินที่สำหรับปลูกกุหลาบโดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ดินทั่วๆไปที่ขายแบบ7ถุงร้อยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีส่วนผสมของดินเหนียวค่อนข้างเยอะหรืออาจจะมีแกบดำนะคะเยอะจนเกินไปนะคะอาจจะทำให้ต้นกุหลาบเนี่ย รากได้รับความเสียหายได้หรืออาจจะใบเหลืองได้นะคะ สำหรับดินกุหลาบนะคะที่ปลูกกันในประเทศไทยสำหรับปลูกในกระถางนะคะ จะมีส่วนผสมหลักๆก็คือมีแกบดิบแบบหมักแล้วนะคะแล้วก็มีขุยมะพร้าวที่ หมักแล้วด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็แต่ละพื้นที่นะคะแต่ละร้านเนี่ยก็อาจจะมีสูตรลับเฉพาะของแต่ละร้านที่แตกต่างกันนะคะสำหรับของหนึ่งเนี่ยจะใช้ดินอร่อย5ดาวในการปลูกนะคะ สำหรับดินอร่อย5ดาวสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ตามเพจนี้เลยหรือตามที่หนึ่งปักตะกร้าไว้ให้นะคะ หลังจากเราได้รับกุหลาบมาจากร้านค้าแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้พักต้นไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่ไกลมากก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ออกแดดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามาจากที่ไกลๆอย่างเช่น ส่งมาจากเชียงใหม่ซื้อแบบออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ ควรจะมีการพักต้นก่อนนะคะ เพื่อให้เขาปรับสภาพเข้ากับอากาศในบ้านเรานะคะ แล้วก็ รอฟื้นนะคะ หลังจากได้รับมาแล้วนะคะ แนะนำว่าให้เด็ดดอกทิ้งทั้งหมดนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้กำจัดวงจรของเพลี้ยไฟแล้วก็แมลงที่หลบซ่อนอยู่ตามใบตามดอกนะคะ ให้หมดก่อนค่ะ จากนั้นก็รดน้ำตามปกตินะคะ เมื่อครบประมาณ 7 วันนะคะ หรือ 3 วันก็ได้ค่ะ ลองดูสภาพนะคะ ว่าเขามีเฉา มีเหี่ยวไหม ถ้าไม่เฉาไม่เหี่ยวก็สามารถเปลี่ยนดินได้เลยนะคะสำหรับดินที่ปลูกนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเบื้องต้นถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะ แนะนำให้แช่น้ำไว้สัก 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ดินอ่อนนุ่มนะคะ หรือรดน้ำก็ได้ให้ชุ่มๆเลยนะคะ ให้ดินอ่อนนุ่ม เพื่อที่จะได้เอาดินเก่าออกให้ได้ง่ายง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่กระทบกระเทือนต่อรากของกุหลาบค่ะ หลังจากเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำเข้าที่ร่มประมาณ 7 วันนะคะ ช่วงนี้อาจจะพ่นยาป้องกันเชื้อราตามใบ แล้วก็รดตามรากไว้ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าอยู่ในที่ร่มโรคราอาจจะมีได้ ถ้าเกิดว่าต้นกุหลาบของเราเป็นโรครามาก่อนนะคะ โดยช่วงพักต้นหลังจากเปลี่ยนดิน 7 วันนี้ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยทางดินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรากของเขายัง ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่นะคะ ใส่ไปอาจจะทำให้ทำลายรากของเขาได้ค่ะ ช่วงนี้รดแค่น้ำอย่างเดียวก่อนนะคะ หลังจากครบ 7 วันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ พ่นยารวมถึง ใส่ปุ๋ยบำรุงตามนี้เลยนะคะ โดยยากำจัดเพลี้ยนะคะ เราจะพ่นติดต่อกัน 2 สัปดาห์นะคะ โดยจะพ่น วันจันทร์นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเป็น อีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันการดื้อยานะคะ ส่วนวันพุธนะคะ ก็จะเป็นพ่นปุ๋ยทางใบนะคะ พวกอะมิโนสาหร่ายแล้วก็ TE นะคะ วันศุกร์นะคะ เราก็จะพ่นธาตุรองสลับกับ ใส่ปุ๋ยหมักนะคะ รวมถึงการพ่นยา ปราบราแบบสลับกันนะคะ ตัว โดยใช้2ตัวนะคะ ตารางนี้นะคะเป็นข้อมูลของอาจารย์เรวัตนะคะ จากแพลรีเซิร์ฟนะคะ ลองใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลนะคะ เลยเอามา แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เรวัตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับการปล่อยดอกนะคะ เราก็จะปล่อยประมาณรอบที่2นะคะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเขาแตกดอกมาใหม่นะคะ ออกดอกใหม่ ถ้าเกิดว่าต้นไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าให้ เด็ดทิ้งไปก่อนนะคะรอให้เขาสมบูรณ์หรือว่าแข็งแรงก่อนนะคะ การเด็ดดอกทิ้งนะคะ เท่ากับเป็นการสะสมอาหารนะคะ ดอกจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเราบำรุงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ ไม่ว่าจะซื้อมาแบบถุงหรือกระถางแนะนำว่า ให้หากระถางมาอีกใบนะคะ มาซ้อนไว้นะคะ แล้วก็ใต้กระถางเนี่ยหาอิฐนะคะ มารองไว้เพื่อไม่ให้ ความร้อนจากพื้นดินนะคะ เข้ามาทำลายรากของกุหลาบของเรานะคะ ถ้ารากกุหลาบของเราได้รับความร้อนมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เขาเครียดนะคะ แล้วก็ทำให้เขาไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ดีเท่าที่ควรค่ะ ใบก็อาจจะเหลืองหรือซีดหรืออาจจะเหี่ยวได้นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ดูเรื่องการตัดแต่งกิ่งกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ